สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอเสนอ ข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ หลวงปู่โต๊ะกล่าวไว้ว่า การเป็นคนดี คบคนดี อยู่ท่ามกลางคนดี ในสถานที่ที่ดีงาม ย่อมเป็นมงคลกับชีวิตเสมอ